บอกบอกเพื่อนๆนี้ น้องคุณมีความสุขไหมครับลูก
มีความสุขครับและน้ำก็เย็น
เพื่อนครับที่นี่ก็เป็นที่สั่งอาหารนะครับ
เออเปิดน้ำ
และก็ถ้าสำราคาถูกมากเลยนะครับ
พ่อ ครับ
ถ้าใครอยากเล่นน้ำก็สามารถซื้อเสื้อชูชีพได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูต้นไผ่กันดีกว่านะครับ
ครับ อันนี้คืออะไร
นี่คุณนั่งได้เป็นแค่เล็กๆ สวนไผ่หนึ่งพันลำ นี่คุณ นี่ คุณ นี่เราต้องมาดูตรงนี้
หนูไม่ใช่อ่ะไม่ต้องโอ้โหเราต้องยืนชมวิวตรงนี้ที่คือ โอ้นี่บอลโอ้
ที่ลองยืนกัน โอ้สวนไผ่หนึ่งพันลำ
ครับ
อะไรน้องคุณอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้น้องคุณไม่สนใจใครเลย
ใช่ ผมต้องการแต่
คุณอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเห็นไหมคุณไม่สนใจใครเลยตอนนี้
น้ำมันเย็นดี
น้ำมันเย็นนี้มันเป็นน้ำอะไรครับ
ชื่นใจน้ำธรรมชาติน้ำธรรมชาติ
น้ำตกใช่ไหม อ่ะรีวิวให้ผู้ชมฟังหน่อยแล้วมันเป็นน้ำตกอะไร
น้ำตกที่
ระวังล้มระวังล้ม
น้ำเปียกคน
ระวัง
พ่อครับเอากล้องลงน้ำเสร็จ
ที่นี่อากาศดีไหมคะบอกท่านผู้ชมก่อน
อากาศดี
อากาศดีมาก เหมาะสำหรับวันหยุดนะคะใครจะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆชะอม
ที่นี่บางแสนบางแสน
แม่มวยที่นี่นะคะ ที่อำเภอชะอมนะคะ จังหวัดแก่งคอยค่ะ
คุณแม่ผมเจอคริสตัล
สวนอะไร สวนอะไรบอกพี่ลูกสวนอะไร สวนอะไร
สวนไผ่พันลำครับ
สวนไผ่พันลำค่ะที่นี่นะคะ จะมีต้นไผ่เยอะแยะมากมายเลยค่ะที่นี่ตั้งชื่อว่าอะไรสวนไผ่ใช่ไหม ครับ
นี่ดึกดำบรรพ์
ใช่แล้วก็จะมีสวนผลไม้นะคะให้ดูด้วย
คุณแม่มาดูนี่คุณแม่มันพูดให้ดูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องจริงนะเนี่ย
ทำไมอ่ะลูก
แม่
จะเห็นภูเขาคิวบอก
เพื่อนๆครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับแล้วแลนด์มาร์คสำคัญตรงจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะครับนั่นก็คือภูเขานะครับ เพื่อนๆครับ ผมเจอเห็ดครับ
เห็ดอะไรน้องพี่ยูอย่าไปจับครับลูกเห็ดเมา
เมา
รู้ว่ามันเป็นเห็ดเมา
หรือเปล่าไม่รู้ เก็บเห็ดเลย
เหยียบเห็ดเลยเหรอลูก
เจอเห็ดเมา เห็ดเต็มเลย
แต่ที่คุณแม่ชอบสุดก็คือสวนทุเรียนค่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่ยูว่าชอบไหมเหรอ
คือชอบเคียว
เดี๋ยวนะเราคิดว่ามันตก
งูรักความเย็น คนชอบ ชอบสูดอากาศ
ค่ะตรงจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ให้พักนะทานข้าวทานอาหารนะคะ พักผ่อนนะคะ
ใช่
ใช่
เลยครับ
ถ้าวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ สบายใจ บรรยากาศดี แต่ยังไม่ได้ทานว่าอาหารอร่อยหรือเปล่า
มาก ผมจะควรผูกไม่ตรง
เด็กอายุต่ำกว่าสิบสองลงลงก็มีเสื้อชูชีพเพราะน้ำมันลึกมีคุณพ่อดีๆที่เขาเออ อืมเออแม่หน่อย
เราวิ่งมาเราก็เจอส้มโอลูกใหญ่มากเลยนะครับ
ส้มโอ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 
ส้มโอรสชาติเป็นไงครับลูก
มันรสต้นอะไรอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
แม่ครับอันนี้คือต้นอะไร
ครับ ต้นอะไรครับคุณพ่อ
หนวดฤาษีครับลูก
หนวดฤาษี
อืม อืม
ต้องเรียกว่าตากล้อง
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆครับเราเจอ
ลำไยโอ้ต้น
ลำไยครับ
แต่ตอนนี้กำลังออกลูกอ่อนๆใช่ไหมลูกลูกยังไม่แก่ใช่ไหมดูซิต้นลำไยเป็นยังไงโอ้นี่ไงอยู่ข้าง
ใช่ครับ
เดิน
นี่
เราไม่ได้
นี่นี่นี่ค่ะ ลำไยกำลังออกลูกอ่อนๆเลย
นะ ชัดชัด
มันจะต้นอ่อนมันจะสีเขียวๆนะครับคิวก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ เอาคุณตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งดอกไม้นะครับดอกไม้ม่วงเพียบเลยนะครับ
โอ้ดอกไม้ สีม่วงสีสวยมากต้นอะไรคะเนี่ย ไม่มีป้ายบอกคุณแม่ก็จะไม่รู้ไหนเดินไปดูที่ เดินไปชมสิ
ต้นดอกจันแล้วเปล่า
อืม
ต้นดอกจันแน่ๆที่ต้นต้นดอกจัน
อืม ดอกจัน
คุณเปลี่ยนชื่อให้มันก่อนว่าต้นดอกจัน
ว้าจริงเหรอ
มันเรียกกาว่า
ดอกไม้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
มันมันเรียกมันเรียกกาว่า
ครับ
ตอ มันมันจำชื่อมัน
ว้าพี่วิวมันแฉะนะลูก
ตอ น้องตอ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 
สวยมาก
อ้าวใครทำโค่นเนี่ย
ใช่แล้ว
ใครทำโค่นเนี่ย
เดินมาครับลูก
ถึงกับพื้นแล้ว
อ้าวคุณ ดูดิสวยไหมข้างบนระวังมดแดงนะ
แม่มะม่วง
ไหนอะ อ๋อม่วงร่วงเหรอลูก ตื่นเต้น โอ
เอา
้
โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้นะคะเราก็จะมามองมุมข้างบนบ้างนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหน
สูงถึงหลังคาเลยนะครับ
อืมนี่ไงมะม่วง
มาเร็ว เฮ้ย
อุ้ยเจ็บคอคุณ
เพื่อนๆครับ ที่นี่มีมะม่วงด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เสียวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ บรรยากาศดีมากเลย
พี่มองจากมุมนี้เห็นลำธารด้วยลูก
เหรอครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมตรงนู้นดีกว่านะครับ อาจจะเห็นลำธารสวยมากดู ไปดู
เฮ้ยดอกไม้
สูงมากเลยอ่ะ นี่ไงคุณแม่ลำธาร
เออสวย
เพื่อนๆครับ ต้น ลำไย มันสูงมากเลยนะครับ สูงจนถึงสูงเลยชั้นสองเลยนะครับ
สายสูง
ยังไม่ค่อยเหลืองมากนะครับ
สายสูง
ยังไม่ ต้นยาง
ดิฉันคุณแม่ถ้าเกิดดิฉันหลับเดียวคุณคุณคุณไม่ทานแล้ว
อันนี้ก็
ใช่เหรอ โอ้ยเห็นมะม่วงสีชมพูไหม ทำไมมันเป็นสีชมพูก็ไม่รู้โดนแดดไม่ใช่มันเป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรมะม่วงเนี่ย ดูดิทำไมต้นนี้มันเป็น อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
น้องจะทน
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน ก็พี่ไม่มีบาลองไงค่ะรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่นีออนแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาถึงลานลัก ลานลักน้ำตกกันแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่น้ำใสมากเลยนะครับ แต่เรายังอยู่กันที่อำเภอชะอมกันอยู่นะครับ เอาหมด
ร้อนเลยกิ๊กเอาเรื่องคุณร้อน เอาคุณระวังเห็นป่ะเท้าคุณโดนไป เอาน้ำร้อนให้หน่อยแล้ว
เลยเลือกไปหนึ่งเซต
นี่คือคลิปที่ adventure ที่สุดที่เราถ่ายทำกันมานะครับ เพื่อนๆ
นี่คือคลิปคลิปที่ adventure ที่สุดเท่าที่เราถ่ายทำมานะครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ขอน้องอย่างนี้
แล้วนี่นี่ ก็เหมือนกันเลยลูก นี่คือ
น้ำใสแล้วก็แรงมากเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ เป็นคลิปแรกเลยที่เราถ่ายทำ adventure ขนาดนี้นะครับ
โอ้นุคุณ นุคุณเก่งตัวไม่ได้นุคุณจะลอยไปกับน้ำอ่ะนุคุณเก่งตัว
ที่นี่เนี่ย ผมว่านะครับ ถ้าที่นี่น้ำมันแรงกว่านี้นะผมว่าผมต้องปลิวไปนู่นแน่เลยครับ
ใช่ฟิวฟิว ผมไม่ปล่อย
คือไม่ไป
ผมไม่ปล่อยทางนั้น ผมไม่ปล่อยมือ ผมปล่อยมือได้ข้างเดียว
เพื่อนๆครับ ในนี้น้ำมันแรงมาก
ฟิวฟิว
รองเท้าอะไรเหรอรองเท้าเหรอคือไม่ใช่ ตัวคุณจะปลิวเหรอ คุณเดี๋ยวพี่ลอง เดี๋ยวพี่ลองไปดูน้ำตรงนี้
ระวังเห็นบาดเท้า
เพื่อนๆครับน้ำแดงจริงๆนะครับ
ไม่ระวังเท้าได้ด้วย ไปใส่รองเท้าก่อน
นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนมีคิวไหม ถ้านั่งได้นะครับแต่ว่า อย่าปล่อยตัวให้ไปกับกระแสน้ำนะครับ นั่งไปอย่างเดียว โอ้ยแรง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  แม่
ระวังที่มือดู
ใช่ครับ นี่มันสาหร่าย
ต้นอะไรสาหร่ายดูสาหร่ายคุณพ่อดินี่คืออะไร
สาระครับ
สาหร่ายหรืออะไรตะไคร่น้ำใช่ไหม
ครับ เพื่อนๆทายอันนี้ให้ด้วยนะครับว่าคือสาหร่ายหรือว่า ตะไคร่น้ำ ไม่ใช่อันนี้คือสาหร่าย
พี่คิว พี่คิว
พี่เกียวคุณคือสาหร่าย
มานี่แล้ว
สาหร่าย
갑 자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เขาให้อาหารแกะ แล้วก็ได้ไปหลอกชาวบ้านว่า มีหมาป่ามากินแกะ มีหมาป่ามากินแกะ พอรอบที่สองเขาก็หลอกอีก แล้วพอมารอบที่สามเขาก็ถูกหมาป่าไล่กินจริงๆจนไม่มีใครมาช่วยเลย นี่เจ้าหมาป่า นายช่วยฉันด้วย อ้าอ้า นายไม่กลัวเจ้าหมาป่าเลยเหรอเนี่ย อ้า
ไม่ให้ล่ะวันนี้แม่แกะให้มา แม่แกะให้มา แม่จะแกะให้ เฮ้ย
กินไม่ได้นะ แค่นี้เองเนี่ย เอง ต้องถอยนะ ยืนแล้วยกสูง เขาถอยเขากินไม่ได้แล้วเขาถอยเอง ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยเขาไม่มาเขากินได้เยอะ